เมื่อม้าหลับมันจะกรนเหมือนมนุษย์หรือเปล่านะ ที่นี่คือคอกม้าที่ม้าจะได้มาพักผ่อนครับ ม้าที่กำลังนอนหลับด้วยความง่วงนอน มันนอนหลับเหมือนคนเลยครับ นี่เสียงม้าที่เราเคยได้ยินนี่นา มันเสียงกรนของม้าหรือเปล่านะ ม้าที่อยู่ห้องข้างๆก็ด้วย ในค่ำคืนที่ม้าทุกตัวต่างก็นอนลงแล้วหลับเอาแรง เจ้าของเสียงกรนที่แสนดังนั้น ทำเอาม้าที่อยู่คอกข้างๆตกใจตื่นเลยครับ แม้ว่าตอนแรกจะลำบากอยู่บ้าง แต่ตอนนี้หมาคอกข้างๆก็เริ่มนอนแล้วก็กรนบ้างแล้วครับ ยิ่งไปกว่านั้น ท่าทางกำลังฝันอยู่ซะด้วย นอกจากจะนอนกรนแล้วหมายังฝันได้อีกด้วย นอนไม่อิ่มระวังตาบวมนะจ๊ะ แล้วทำไมม้าถึงได้กรนได้ล่ะครับเนี่ย
ม้าหนุ่มเหล่านี้ถูกฝึกมาอย่างหนักตลอดทั้งวันทำให้มันเหนื่อยมากจนนอนกรนได้ครับ ซึ่งการกรนนี้ไม่ได้เกิดขึ้น แต่เพียงม้าหนุ่มเท่านั้นนะครับ ม้าที่มีอายุก็กรนเช่นกัน ถ้ามันเหน็ดเหนื่อยมากๆ มันก็จะนอนกรนเหมือนกับคนนั่นแหละครับ
น่าตกใจมากครับที่เสียงกรนของม้าและคนฟังดูคล้ายๆกันอย่างนี้ไงครับ